เตะคุ้มนะครับ ช่วยดึงธง ขอเสียงปรบ ขอเสียงปรบมือให้นักเตะทั้งสองทีมครับ พงศ์ธีระชูทองนะครับ
สวัสดีครับขอหน่อยนะครับวันนี้เป็นการแข่งขันฟุตบอล
ขอเสียงปรบมือดังๆอีก สักครั้งครับสำหรับทั้งสองทีมครับยาลอ
กองสลากพลัสไทยลีกสามโซนภาค กัปตันทีมอย่าง หมายเลขสองนะครับดุสิกหนองประทุม พร้อมด้วยอายุลาเตะนะครับลงทำหน้าที่วันนี้นะครับอยู่ในการครอบครองของตรัง นะครับ ตรังเองก็พยายามที่จะหาจังหวะ บุกไปเรื่อยๆนะครับลองดูลูกนี้นะครับแล้วก็ได้หรือเปล่าลูกนี้คันไม้แล้วก็ยิงโอ้ โก หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ
และได้ประตูเป็นที่เรียบร้อย
ได้ประตูจากศูนย์หน้าอายุลาเตะนะครับ
หมายเลขยี่สิบเอ็ดอายุ
โอ้โหอย่างที่ผมได้เรียนไว้เมื่อสักครู่นะครับ
ลาเต ยาลอซิตี้
นักเตะรายนี้น่าจับตามองครับ
ล ง
โอ้โหใช้บอลไม่เปลืองนะครับใช้โอกาสนะครับ ได้ผลทันทีนะหมายเลขยี่สิบเอ็ดนะครับศูนย์หน้าจากยาลอซิตี้อายุลาเตะนะครับ นำสมชายหลงมีนานะครับ ทันไหมลูกนี้ โอ้โหนะครับได้ฟาวล์นะครับ หมายเลขสองกำลังสำคัญของยาลอกัปตันลูซิก โอ้ ได้ไหมลูกนี้โอ้ โหตัดสินว่ายังไงครับ โอ้ไม่เข้านะครับ อืมอันวาอันวาหาจังหวะได้ไหมอันวาหลอกได้ทีนี้อันวาหาจังหวะให้กับสิริพงศ์สิริพงศ์ยิงไกลลูกนี้โอ้โห มาให้กับสิริพงศ์สิริพงศ์ซ้ายของสิริพงศ์สมชาย โอ้โกสองศูนย์นะครับ
Go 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 go
โกโกสองศูนย์นะครับ
มาแล้วสี่สิบเจ็ด
ได้ประตูจากหมายเลข
สมชายหลงนีมา
สี่สิบเจ็ดนะครับสมชายหลงมีนานะครับ
ทำเป็นสองประตูต่อศูนย์ครับ
ก็อย่างที่ผมได้เรียนไว้นะครับนักเตะรายนี้นะครับมีความขยันหมั่นเพียรและก็ เป็นนักเตะที่มีความคล่องตัวสูงรวดเร็วนะครับกวางศิริพงศ์กับ โอ้และแล้วผู้ตัดสิน
และหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับยาลอซิตี้จิ๊กซอรวมใจนำอยู่
เป่านกหวีดจบเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกนะครับ ก็ตอนนี้สกอร์นั้นสองศูนย์นะครับ
สองประตูต่อศูนย์ครับ
โดยยาลอนั้นได้ประตูแรกจากอายุลาเตะ
สโมสรฟุตบอลยาลอซิตี้
และประตูที่สองนั้นได้จาก
จิ๊กซอรวมใจ
สมชายหลงมีนานะครับทางให้กับยาลออีกครั้งหนึ่งครับ
ขอขอบพระคุณ
หาจังหวะแล้วก็เปิดมาลูกนี้ โอ้โหล้ำหน้าเช่นกันนะครับ ซิดิก และแล้วผู้ตัดสินเป่านกหวีดจบการแข่งขันในครึ่งเวลาหลังนะครับผลปรากฏว่า
และเสียงปรบมือดังๆครับให้ยาลอซิตี้
จิ๊กซอร่วมใจนะครับยาลอซิตี้นะครับ
เอาละครับแจกแล้วเสื้อแจกแล้ว
ก็ เปิดบ้านรับกันมาเยือนของพยุงพิฆาตและก็เอาชนะสองศูนย์นะครับ
สองประตูต่อศูนย์ครับ เสียงปรบมือให้ผู้มาเยือนครับตรังเอฟซี
ก็ได้ประตูจากนาทีสิบสาม
เอาละครับแจกแล้วครับ
อายุลาเตะและก็นาที
อ้าวแฟนบอลอย่าเพิ่งกลับนะครับแฟนบอลอย่าเพิ่งกลับนะครับเดี๋ยวมีแจกอีกครับ
ยี่สิบเก้านะครับจากสมชายหลงมีนานะครับ